وبه نستعين والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องของคุณลักษณะของนรกว่านรกนั้นมีคุณลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้อาจารย์อับดุลบาซิตก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์นะครับ นรกก็คือ ขุมหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ตรัสเตรียมไว้ให้กับบรรดามุชริกีนผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาผู้ที่ เป็นกาเฟรผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา แล้วก็บรรดาผู้ที่ เป็นมุนาฟิกพวกนี้เป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับตลอดจนบรรดาผู้ซึ่งที่ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ นะครับ ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ แล้วก็ ไม่หลีกเลี่ยงนะครับยังกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูนั้นทรงห้ามนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้กับพวกเขาเหล่านั้น ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า วะมัยยะอซิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยะตะอัดดะฮุดูดะฮูยุดขิลฮุนารันคอลิดันฟีฮา และบุคคลใดใครก็ตามที่เขานั้นทรยศต่ออัลลอฮ์และรอซูลของอัลลอฮ์ตะอาลา วะยะตะอัดดะฮุดูดะฮูและเขาก็ล่วงละเมิด เกินขอบเขตในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วางขีดเส้นเอาไว้ ยุดขิลฮุนารันคอลิดันฟีฮาอัลลอฮ์ก็จะเอาเขาเข้าลงนรกตลอดกาล อีกอายะห์หนึ่งบอกว่าวัลลซีนะกะฟะรู วะกัซซะบูบิอายาตินาอุลาอิกะอัศฮาบุลญะฮีม และบรรดาผู้ซึ่งที่เขานั้นปฏิเสธ นะปฏิเสธศรัทธาและปฏิเสธอายะห์ต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาเหล่านั้นคือชาวนรก นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสเตรียมเอาไว้นะครับกับบุคคลซึ่งที่ปฏิเสธศรัทธาและละเมิด นะครับไม่กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้และในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนั้นก็ อะไรยังปฏิบัติในสิ่งตรงนั้น นั่นในส่วนของ คุณลักษณะนะครับคุณลักษณะของนรกนั้น มีลักษณะอย่างไรนรกนั้นมีประตูอยู่7บานด้วยกันนะครับและทุกๆประตูนั้นมีสัดส่วนที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน นะครับดังที่กุรอานได้กล่าวว่าวะละฮาซะบะอะตุอับวาบินลิกุลลิอับวาบิมินฮุมยุซุนมักซูมุนนะครับสำหรับประตูสำหรับนรกนั้นมีประตูอยู่7บานด้วยกันและทุกๆบานนั้นก็มีส่วนที่ถูกจัดสรรเอาไว้อย่างเรียบร้อยนะครับเราได้จัดสรรไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับความลึกของมัน ความลึกของนรก ความลึกของนรกเนี่ยเท่ากับ ก้อนหินก้อนหนึ่งที่ถูกโยนลงไปนะครับ แล้วใช้ระยะเวลาถึง70ปีด้วยกันหรือมากกว่านั้น ครั้งหนึ่งนะครับซอฮาบะห์นั่งสนทนาอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็มีเสียงเสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงที่ น่าสะพรึงกลัวนะครับพวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามว่า ท่านรู้หรือไม่ ว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไร ซอฮาบะห์ก็ตอบว่า ฉันไม่รู้หรอก อัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่จะรู้ซอฮาบะห์ก็ตอบว่าอย่างนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าเสียงนี้คือเสียงของหิน ที่ถูกโยนลงไปในนรกเมื่อ70ปีที่แล้ว นะและขณะนี้มันกำลังไหลลงไปสู่ก้นบึ้งของนรกนั่นเอง นั่นคือความใหญ่โตของมัน นะครับนั่นคือความใหญ่โตของมันเชื้อเพลิงของมันนั้นคือมนุษย์และหิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กูอันฟุสกุมวะอะห์ลีกุมนารอวะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์ โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเอ๋ย กูอันฟุสกุมจงคุ้มครองตัวของพวกเจ้าเอง นะ วะอะห์ลีกุมและครอบครัวของพวกเจ้า นารอให้ห่างจากไฟนรก วะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์และเชื้อเพลิงของไฟนรกเชื้อเพลิงของนรกนั่นก็คือมนุษย์และหินนั่นเอง นั่นคือเชื้อเพลิงนะครับ มนุษย์และหินเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับในนรกยะฮันนัม ส่วนการใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ในนรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตรียมเอาไว้ก็คือ เขานั้นจะถูกตรึงอยู่ในโซ่ส่วนในโซ่ตวนนะครับ แล้วก็ไฟอันสูงชลุ เขาจะอยู่ในนั้นอัลลอฮฺกล่าวว่าไงอินนาอะตัดนาลิลกาฟิรีนะซะลาซิลวะอักลาลวะซะอีรอ แท้จริงเราได้ตระเตรียมให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั้น ได้เตรียมอะไรไว้ได้เตรียมโซ่ตรวนเอาไว้ นะครับ ได้เตรียมอักลาลันได้เตรียมกุญแจมือเอาไว้ นะครับวะซะอีรันและก็ได้เตรียมไฟอันลุกโชนเอาไว้ นะครับให้กับพวกเขาเหล่านั้น ส่วนเสื้อผ้าของเขานะครับ ก็ เป็นไฟนะครับถูกทำมาจากไฟ นะอัลลอฮ์กล่าวว่าไงวัลลซีนะกะฟะรูกุติอัตละฮุมซิยาบุมมินนา และดังนั้นบรรดาผู้ซึ่งที่เขานั้นปฏิเสธ เสื้อผ้าของเขานั้นจะถูกตัด มาจากไฟนรกนั่นเองเอามาห่มพวกเขา นะเอาไฟมาเป็นเสื้อผ้านะครับส่วนอาหารของพวกเขาก็ได้แก่น้ำหนองก็ดีน้ำเหลืองก็ดีน้ำที่เดือดๆก็ดีนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นเขาเรียกต้นซักกู นะครับเป็นต้นที่มีหนาม นะกินแล้วไม่หายอิ่มนะ กินแล้วไม่หายอิ่ม ผลของมันนะครับ มีอะไรมีผลเหมือนกับหัวของชัยฏอนอันน่าสะพรึงกลัวนะครับเขาจะกินมันให้เต็มท้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะกินน้ำที่เดือดแล้วน้ำที่เดือดนั้นมันก็จะไปตัดลำไส้ของเขานะจนกระทั่งว่าเขานั้นร้องโอดครวญนะครับเป็นอยู่อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ครับท่านทั้งหลายที่รักและเคารพนั่นคือบางส่วนนะครับบางประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อธิบายไว้ให้กับเราถึงความน่าสะพรึงกลัวของไฟนรกของนรกญะฮันนัมนะครับก็หวังว่าพวกเราท่านทั้งหลายนั้นจะ ได้รับ ฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการเพิ่มพูนในเรื่องของการอีหม่านทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ วะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา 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 มุฮัมมัดศ็อล الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم.